วันนี้ท่านอาจารย์พระครู วัด พิชัยพัฒนมงคล บางพลีสมุทรปราการท่านมาฉันยังหันร่วมวันนี้นะ แล้วก็กฐินของท่านนะศรัทธาญาติโยมลูกหลาน กฐินของท่านวันที่ยี่สิบหก อาทิตย์ที่ยี่สิบหกพฤศจิกายน พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหกเป็นว่า เป็นอาทิตย์สุดท้าย ของการ ทอดกฐินแต่ก็ยังเลทไปอีกนะยังไม่หมดเขตกฐินกี่วันนะวันสองวันเนาะ อีกวันสองวันจะหมดกฐินจากวันที่ยี่สิบ ยี่สิบหกไปนะ กฐินของท่าน ท่านบอกกับหลวงพ่อไว้เลยท่านประวรณาไว้เลยว่ากฐินปีนี้ของท่าน ท่านจะร่วมสมทบ พิพิธภัณฑ์พระธุดงค์กรรมฐานสายหลวงปู่มั่นทั้งหมด เพราะนั้นลูกหลานจะอยู่ใกล้ถ้าอยากจะทำบุญเกี่ยวกับปฏิปทา การเนี่ยไปร่วมกฐินที่วัดท่านได้ปีนี้นะที่ท่าน บอกไว้แล้วท่านประวรณาไว้แล้ว บอกว่า แต่วัดของท่านท่านก็อยากจะซื้อที่ดินเหมือนกันนะ ถ้าหากว่าหลวงพ่อสร้าง เจดีย์เสร็จหลวงพ่อก็คงจะมาช่วยท่านเหมือนกันนะวะ อ้าวลงลงแขกกันใช่ไหมล่ะเออลงแขกใช่ไหมล่ะ เออเออเนี่ยเมื่อเมื่อท่านมาช่วยเราเออเสร็จแล้วนะเราก็ต้องไปช่วยท่านใช่ไหมล่ะ